Introduce yourself การแนะนำตัวเอง โดยอาจารย์ Chinanong Prachumchit Hi guys สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ Welcome back to another episode of English with ครูแป้ง กลับมาเรียนภาษาอังกฤษกับครูแป้งอีกแล้วนะคะ Today we are going to talk about how to introduce yourself. วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องของการแนะนำตัวเองค่ะ กติกาของเราก็คือเด็กๆจะต้องตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีนะคะ เวลาคุณครูให้ฝึกพูด เด็กๆก็ต้องพูดตามเสียงดังๆนะคะ
ขั้นตอนในการเรียนรู้ของเราก็คือ เด็กๆ ฟังการออกเสียงนะคะ ฝึกออกเสียงให้เสียงดัง ๆ ค่ะ และสุดท้ายทำใบงานให้เสร็จนะคะ
แต่ก่อนอื่นเลย let's think and share เวลาที่เราพบกับเพื่อนใหม่ๆค่ะ เรามักจะต้องทำอะไรกันก่อนเนาะเด็กๆลองคิดดูนะคะ What should you do when you meet new people? เรื่องนี้เด็กๆเรียนเมื่อครั้งที่แล้วนะคะจำได้ไหมเอ่ย That's correct. ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เวลาที่เราเจอคนใหม่ๆ เราก็ต้องรู้จักพูดจาทักทายนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยคำศัพท์ในการทักทายที่เราเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้ว คุณครูเอามาให้ดูซ้ำค่ะ เอ๊ะ พอเราพูดทักทายกันไปแล้ว จากนั้นเราต้องทำอะไรต่อนะคะ แน่นอนเลยค่ะ พูดทักทายเสร็จแล้วสำหรับคนใหม่เขายังไม่รู้จักชื่อเรา เราก็ต้องบอกชื่อตัวเองค่ะ การบอกชื่อตัวเองในภาษาอังกฤษบอกได้ 2 วิธีนะคะ เด็กๆลองดูตามไปนะ วิธีที่ 1 I am หรือ I'm แล้วตามด้วยชื่อของเราจะชื่อเล่นหรือชื่อจริงก็ได้นะคะ คุณครูจะพูดประโยคตัวอย่างให้ฟังนะคะ I am แป้งพิมพ์ Now is your turn. เด็กๆลองพูดบ้างค่ะ ใช่แล้วค่ะ I am แล้วตามด้วยชื่อนะคะ วิธีที่ 2 พูดง่ายกว่า แต่ว่าพูดยาวกว่านะคะ My name's แล้วตามด้วยชื่อค่ะ ลองฟังประโยคตัวอย่างนะคะ My name's แป้งพิมพ์ ทีนี้เด็กๆลองพูดเองบ้างค่ะ My name's แล้วตามด้วยชื่อตัวเองค่ะ Good job เด็กๆจะย้อนกลับไปพูดซ้ำก็ได้นะคะ ในสถานการณ์จริงเวลาที่เราเจอคนใหม่ๆ บางครั้งแล้วเรายังไม่ได้แนะนำตัวเขาอาจจะถามเรามาก่อนก็ได้ค่ะ หรือถ้าเราอยากรู้ว่าเขาชื่ออะไร เราก็ต้องถามประโยคนี้ค่ะ What's your name? หรือ What is your name? เธอชื่ออะไรนั่นเองค่ะ เด็กพูดตามคุณครูนะคะ What's your name?
ถ้ามีคนถามแบบนี้ก็ให้เด็กๆตอบชื่อไปนะคะ
เอาละค่ะ คุณครูขอสรุปนะคะ วันนี้เราเรียนรู้กันไป 3 ประโยคค่ะ การบอกชื่อตัวเองเราพูดได้ 2 วิธีนะคะ I am หรือ my name's แล้วตามด้วยชื่อค่ะ ส่วนถ้าจะถามชื่อคนอื่นนะคะ ให้ถามว่า What's your name? That's it for today วันนี้นะคะเด็กๆก็ตั้งใจออกเสียงได้ดีมากเลยค่ะ ใครที่ยังออกเสียงเบาอยู่นะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยกระตุ้นสักนิดนึงนะคะ ให้ออกเสียงดังขึ้นนะคะ ต้องกลับไปฝึกออกเสียงให้เยอะๆนะคะ ใครที่ออกเสียงเสียงดังวันนี้ ครูแป้งขอยกนิ้วให้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อ๋อ อย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ See you again next time. Bye.